ค่าไฟนะคะในปีนี้ต้นทุนที่แท้จริงนะคะถ้าคำนวณจากเชื้อเพลิงแต่ละประเภทแล้วต้นทุนค่าไฟที่แท้จริงเป็นอย่างไรนะคะไปฟังจากเลขาธิการสำนักงานกกพกันค่ะ ท่านเลขาครับปีหกเจ็ดนี้แนวโน้มค่าไฟเป็นยังไงคะด้านของต้นทุนก่อนค่ะ
สำหรับต้นทุนค่าไฟนะฮะก็น่าจะอยู่ประมาณสี่บาทยี่สิบหรือยี่สิบกว่าๆนะครับตามสมมติฐานที่มีอยู่ปัจจุบันนะครับเพราะว่างวดหน้าเนี่ยก็เงินค่า shortfall ก็ไม่มีแล้วก็จะเพิ่มขึ้นไปนิดนึงจากสี่บาทยี่สิบน่าจะอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อาจจะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องแก๊สในแหล่งเอราวัณนะจะมาหรือไม่มาถ้ามาก็ถือว่าเป็นผลดีนะอันที่สองก็คือแก๊สในพม่านะครับว่าจะลดหรือไม่ลดอันที่สามก็คือเรื่อง แอล เอ็น จี นะครับ แอล เอ็น จี ตอนนี้มีแนวโน้มราคาเนี่ยลดลงไปต่ำพอควร ถ้า แอล เอ็น จี ยังยืนระดับราคาประมาณนี้จนถึงเดือนเมษา ก็จะทำให้ต้นทุนค่าไฟเนี่ยลดลงน่าจะอยู่ได้ประมาณเท่าเท่าเดิมหรือบวกลดนิดหน่อยนะครับแต่ทั้งนี้ต้องบอกว่าอันนี้ยังไม่รวมหนี้กฟผ.แล้วก็ส่วนที่จะคืนปตท.เนื่องจากเราฟิกค่าแก๊สไว้
ต้นทุนจริงๆคิดว่าอยู่ที่ สี่บาทยี่สิบ ถึง สี่บาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อหน่วยพอเมษาจะมีก๊าซในอ่าวไทยแหล่งเอราวัณเข้ามาได้ตามเป้าหมายก็คือ
ประมาณนี้
แปดร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยจะใช้ แอล เอ็น จี น้อยลงมันจะทำให้ค่าไฟงวดถัดไปงวดสองเนี่ยมันจะต่ำลงได้ไหมคะ
งวดที่สองที่เขาประมาณการเนี่ยเขารวมตรงนี้ไปแล้วถ้าเกิดว่ามันได้มาเนี่ยก็จะดีขึ้นเพราะว่าราคามันถูกกว่าแก๊ส แอล เอ็น จี ที่นำเข้ามาแล้วก็มันลดความเสี่ยงทางด้านราคาของราคา แอล เอ็น จี
คือแสดงว่าปีหกเจ็ดทั้งปีเนี่ยแนวโน้มที่ค่าไฟจะไม่สูงขึ้นเนี่ย ก็เป็นไปได้สูง
มีความเป็นไปได้ครับต้นทุนนะครับต้องบอกว่าต้นทุนอันนี้ยังไม่รวมภาระหนี้
ต้นทุนประมาณ สี่บาทยี่สิบ แต่ว่าจะสูงกว่านี้หรือเปล่าขึ้นอยู่กับนโยบายที่ทางภาคการเมืองจะบริหารจัดการยังไงถ้าสมมุติว่ายังไม่ใช้คืนหนี้กฟผ.มันจะยืดเวลาไปได้แค่ไหนเพราะมันจะกระทบกับสภาพคล่องของกฟผ.ไหมคะ
ภาคนโยบายเองก็คงต้องมาหารือกับทางภาคกำกับแล้วก็การไฟฟ้าด้วยนะว่าสภาพจะเป็นยังไงจะอยู่ได้ไม่ได้แต่ว่าเข้าใจว่าเราคงต้องคืนให้เขาบ้างบางส่วนนะไม่มากก็น้อยนะครับ
แต่ต้นทุนก็ไม่เกิน สี่บาทยี่สิบห้า
ครับ